4 8 นาที บ่าย 4 มัน ผู้สาวยังบ่ได้อิหยัง บ่ได้อิหยังหลายกับผู้สาวเลย ผู้สาวยังบ่ได้อิหยังหลายกับผู้สาวเลย อู้ โอ้ หลายอย่างเลย ไปนั่งคาราโอเกะได้ มันบ่ได้หยัง ผู้สาวสอง เออ
ได้แล้วเนาะ
บ่ได้หยัง ไปนั่งมื้อนี้ได้หลายกว่าอีก
เฮาต้องได้อันนั้น เทื่อหน้าเฮาต้องได้เบียร์ขวดละ 250
เอากุญแจมาไว้ดิเฮ้ย
เอาบ่
ลูกอายาหน้าตากัน
สูบน้ำขาย
บ่าย 4
เปิด เปิดเร็วๆ ขายนำ เฮ็ดนำ เฮ็ดลิขสิทธิ์นำ
เกม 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 ไปเอาแมวออกมาแหน่เว้ย นี่ไปเอาแมวออกมาแหน่ เปิด เออ มันสิแล่นหนีเด้อ เบิ่ง
มันเปิดไฟติดไปเด้
ไปฮอดไสมานี่ เบิดแล้วบ่น้ำมันนี่ เอ๊ะ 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 ไฟมันค้างสิ นี่ ไฟมันค้าง เออ
เกมต้องเบิ่งหลายรอบอยู่ เพราะว่าอารมณ์เทื่อแรกมันบ่ได้ดอก
อ้าย เมาส์มันขยับบ่ได้ มันขยับยาก เมาส์นะ หน้าจอก็แนมบ่เห็น